การรักษาให้กลับมาใช้งานได้เหมือนเดิม โดยทั่วไปนะครับ หลังผ่าตัดต่อมลูกหมากเนี่ย ถ้าเส้นประสาทยังอยู่ครับ ก็จะสามารถกลับมาได้ในช่วง สิบสองถึงยี่สิบสี่ เดือน แต่ว่าหลังผ่าตัดนะครับ เราจะต้องทำการกายภาพบำบัด โดยเฉพาะที่เรียกว่า Penile Rehabilitation Program
หมอคะคนเคยผ่าตัดต่อมลูกหมากอะค่ะทำไมถึงมีผลกับน้องชายคะ
คือเวลาผ่าตัดต่อมลูกหมากนะครับ เราแยกเป็นสองกรณีนะครับ คือตรงต่อมลูกหมากเนี่ยมันจะมีเส้นประสาทที่ใช้กระตุ้นให้น้องชายแข็งตัวมาอยู่ใกล้ๆครับ เวลาผ่าตัดเนี่ยถ้าเราไปโดนเส้นประสาททำให้ขาดหรือมีความเสียหาย อันนี้ก็มีผลได้ หรือกรณีที่สองนะครับ ถึงแม้ว่าเส้นประสาทจะไม่ขาดไม่เสียหายนะครับ เราก็อาจจะเกิดสิ่งที่เรียกว่า neurapraxia ได้ เพราะเวลาผ่าตัดเนี่ยมันจะมีพวกสารอักเสบอะไรต่างๆหลั่งออกมาเยอะเลย หรือว่าระหว่างผ่าตัดเนี่ยอาจจะมีเกิดอาการขาดเลือดชั่วคราว ตรงนี้จะทำให้มีอาการน้องชายไม่แข็งในช่วงเดือนแรกๆหลังผ่าตัดได้ครับ
ถ้างั้นคนกลุ่มนี้ค่ะจะมีโอกาสทำให้น้องชายเสื่อมได้มากน้อยแค่ไหนคะ
คือต้องแยกเป็นสองกรณีนะครับ ถ้าเป็นกรณีที่เส้นประสาทถูกตัดออก หรือว่าเกิดความเสียหายโดยตรงระหว่างผ่าตัด อันนี้โอกาสค่อนข้างสูงครับ แต่ถ้าเป็นแค่เรื่องของความเสียหายจาก neurapraxia ชั่วคราวนะครับ อันนี้ตัวเลขจะค่อนข้างกว้างครับ ขึ้นอยู่กับเทคนิคในการผ่าตัด และก็ประสบการณ์ของศัลยแพทย์นะครับ โอกาสเกิดน้องชายไม่แข็งเนี่ยก็จะมีตั้งแต่ สิบสี่ถึงเก้าสิบเปอร์เซ็นต์ ที่เคยเก็บข้อมูลไว้
แล้วสามารถรักษาให้กลับมาใช้งานได้เหมือนเดิมได้ไหมคะ
การรักษาให้กลับมาใช้งานได้เหมือนเดิม โดยทั่วไปนะครับ หลังผ่าตัดต่อมลูกหมากเนี่ย ถ้าเส้นประสาทยังอยู่ครับ ก็จะสามารถกลับมาได้ในช่วง สิบสองถึงยี่สิบสี่ เดือน แต่ว่าหลังผ่าตัดนะครับ เราจะต้องทำการกายภาพบำบัด โดยเฉพาะที่เรียกว่า Penile Rehabilitation Program เพราะว่าในช่วงเดือนแรกๆที่น้องชายเกิดการอ่อนตัว ถ้าไม่ได้ใช้งานนะครับ ตรงนี้เซลล์เนื้อเยื่อแข็งตัวครับ มันจะมีการตายการเสื่อม แล้วก็จะมีการเปลี่ยนแปลงสภาพเป็นพวกผังผืดด้วย ถ้าเราไม่ได้ใช้งานเลย เพราะฉะนั้นนะครับก็จะต้องทำ rehab ซึ่งการ rehab Penile เนี่ยก็จะมีหลาย option ครับ option แรกที่เขานิยมใช้กันก็จะมีตั้งแต่การใช้ยากลุ่ม พี ดี อี ไฟว์ inhibitor ครับ ไม่ว่าจะเป็น Sidega Tadalafil นะครับ ตรงนี้ก็จะเป็น gold standard นะครับ ทางเลือกที่สองนะครับก็จะเป็นการใช้กระบอกสุญญากาศหรือว่า vacuum นะครับ ตัวนี้นะครับกระบอกสุญญากาศอ่ะมันจะดึงเลือดเข้าไปใน corpus cavernosum นะครับ แล้วก็เลือดที่มีออกซิเจนเนี่ยก็เขาเชื่อว่ากลไกของมันเนี่ยคือการที่ไปยับยั้งไม่ให้เกิดการตายของเซลล์ ไม่ให้เกิดการแปรสภาพเป็นเนื้อเยื่อผังผืดครับ ส่วนที่สามนะครับวิธีที่สามก็จะเป็นเรื่องของการใช้ยาฉีดยาสอดเฉพาะกิจนะครับ แล้วก็วิธีที่สี่นะครับก็จะเป็นเรื่องของ shock wave คือตัว shock wave นะครับเวลาเรายิงไปเนี่ยมันจะเกิดพวก microtrauma แล้วก็มี biological change มีการหลั่งพวก growth factor ต่างๆออกมา ไม่ว่าจะเป็นพวก vascular endothelial growth factor ตัวเนี้ยเขาก็เชื่อว่ามันจะไปกระตุ้นการซ่อมพวกเซลล์เยื่อบุผนังหลอดเลือด ไปกระตุ้น การซ่อมแซมของพวกกล้ามเนื้อรอบหลอดเลือดทำให้น้องชายไม่เสื่อมไม่เกิดการแปรสภาพเป็นผังผืด แล้วก็วิธีทางเลือกอีกวิธีหนึ่งนะครับก็ปัจจุบันก็มีคนนำสเต็มเซลล์มาใช้ในกลุ่มคนไข้หลังผ่าตัดต่อมลูกหมากได้เหมือนกันครับ